สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า นี่ก็เป็นยิม battle อ่า รอบแรกเลยของเดือน
ใช่ครับผม
อ่า นี่เป็นใครครับ ใครมั่งครับเนี่ย
เป็นคุณหนุ่ยกับ อ่า พี่มอสครับผม
อ่า เป็นเด็ก
อาร์ ทูเอ็ม <chuckles> ครับผม
ร้าน เด็กร้านทีม อาร์ ทู เอ็ม ครับผม
ใช่ครับผม
ใครไปแข่งโปเกมอนบ่อยจะเห็นมันใส่แบบเสื้อคลุมแดงๆนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ครับผมขาประจำร้านเรา อาร์ทูเอ็ม
ใช่ครับผม
ครับผม นี่มีหนุ่ยกับคุณมอสนะครับผม คุณหนุ่ยคุณมอสก็ตีกันเอง
ใช่ครับ
อ่า ทีมเดียวกันตีกันเองรอบชิง แต่ว่าแข็งแกร่งครับผม
ใช่ คุณหนุ่ยอยู่ในฝั่งสีแดงนะครับผม พี่มอสจะอยู่ในฝั่งสีฟ้านะครับ
อ่า โอเคครับผม ใส่เสื้อกับเสื้อสีแดงครับ ก็คือพี่มอส
ใช่ครับผม
อ่า นี่ก็เริ่มตัด deck เรียบร้อยแล้วปุ๊บ หาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังหรือเปล่า มันคืออะไรครับนั่นน่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นป้าย V-Star หรือเปล่า
ใช่หรอ
ใช่ครับผม
มันแหวกแนวมาก มันต้องวางตรงกลางขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม ไม่รู้ครับ <laughs>
<laughs> วันนี้ก็คือเป็น เห็นว่าคนแข่งเยอะมากนะครับผม
ใช่ครับผม
อันนี้ไปเวสตามาแล้ว
อา
อ่า ยืมทางร้านมันไม่มี ยืมทางร้านได้ครับ ร้านมีอุปกรณ์คอย support เสมอนะครับผม
ใช่ครับผม
อ่า มีลูกเต๋าตัวรับเมดคอย
อุปกรณ์ครบครัน
support ให้ครับผม แต่ถ้าพกของตัวเองมาก็จะดีกว่านะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่า นี่ก็ก็เดี๋ยวน่าจะใกล้เริ่มแล้วครับ เมื่อกี้ผมเห็นเขาเลือกเริ่มก่อนเริ่มหลังกันยังเนี่ย จั่วกันแล้วเนี่ย อ๋อ ยังไม่เลือกครับ
สอง ลูกครับผม
สองลูก เป็นหนึ่งกับหก
ได้ เจ็ด นะครับพี่มอส
อ่า
ลุยครับผม
หน่วยทอยครับผม คนอยู่ว่าคนคนคน ทอยมาเป็นสี่กับสี่เป็นแปดครับผมมาได้เลือกครับผมว่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง
แปดครับผมโอ้โฮ ครับผม
หน่วยเลือกที่จะเป็นเริ่ม น่าจะเริ่มก่อนแหละ
เริ่ม ใช่
วันนี้คู่แข่งขันประมาณสามสิบกว่าคนได้นะครับ
ช อา ยี่ ยี่สิบสี่ คนแล้ว
อ๋อ ยี่สิบสี่คนนะครับผมโอ้โห
ใช่
ก็เยอะอยู่นี่นะ
เอ๊ะ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ สาม
ไม่ใช่สามสิบกว่าคนคุณ
เออขอโทษขอโทษครับ
คุณอยู่ไหมเนี่ยวันนั้นน่ะ
ผม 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 ผมไม่สบายครับผม อา
อ๋อ แต่ผมไม่อยู่ครับผม ผมเป็นนักพากย์ที่แบบต้องไม่รู้อะไรเลย มาพากย์แบบงงๆ ไม่รู้ spoil อะไรทั้งนั้น
ครับผม
เปิดไปแล้วครับผม เป็น deck ลอสครับผม ลอสบ็อกกับอันนั้นเดียก้า
เดีย เดียก้า จิบะคอยครับผม
จีบะคอย deck อะไรนั่นนั่นน่ะเดี๋ยวผมต้องรอดูกันครับผมฝั่งคุณหนุ่ยเปิดมาดีมากเลยครับผม ได้บัตร Battle วี ไอ พี นะครับผม
ครับผม
สำหรับ deck ลอสแล้วถือว่าเป็นสุดยอดการ์ดเลยนะ เปิดมาแบบนี้ก็คือได้ตั้งคิววา
ใช่ครับ
ได้ตั้งเรเดียนเกโกกะ
ใช่ครับผม
หาของกันอย่างเมามันครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น่าจะอยู่ในการเช็ค deck ครับผม อะไรติดพงติดไพ่อะไรยังไงบ้างนะครับผม ใบแรกก็น่าจะเป็นคิววาแล้ว ใบสองน่าจะเป็น เป็นอะไร เป็นอุอุครับผม
โอ้
ฟอร์มตี แปลว่าอาจจะไม่ใส่เรเดียนเกโกะ
อาจจะติด
หรือไม่ก็อยู่บนมือแล้ว
ถ้าผมจำไม่ผิด คุณหนุ่ยไม่ได้ใส่ Radiant Gekkouga ครับผม
ไม่ใส่เรเดียนเกโกะแล้วครับผม
เป็น Lady Disadon ครับผม
อ๋อ ผมไม่น่าเลยใส่จี้ไฟไว้ใน deck นะครับผม พอมาใส่กับเรเดียนเดซดอนนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคอ๋อ
ครับ
เป็นสองใบนี้เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม ไปแล้วครับใบแรกเป็น ชิวาวาครับด้วยความสามารถทัศนภาครับผมเปิด top deck สองใบ
ครับผม
เอาหนึ่งใบขึ้นมืออีกใบเป็น Lost Zone ครับผม โอ้โหผมว่าแมตช์นี้น่าจะยาวๆแล้วครับผมตึงๆเพราะว่าทั้งสอง
ใช่ครับ
deck เป็น deck ที่เหมือนแบบค่อยๆเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับ
ช่วงแรกๆก็จะอ่อนๆก่อนเพราะว่าทำเงื่อนไขมันครบ
แต่ว่า ใช่ครับ แต่ด้วยจิบะคอยครับ
ครับผม
Deck เขาสามารถเปิด Top Deck หก ใบครับผม นำ Energy จากที่เปิดอะครับ มาติดให้กับโปเกมอนของเราตามใจชอบได้เลย
กี่ใบก็ได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ้าเปิดเจอห้าใบก็ห้าใบเลย
ใช่ครับ
อุ้ยเก่งอะเนี่ย
ใช่
สำหรับ deck เดียก้านี่คือ god มากครับเพราะว่ายิ่งเดียก้ามีจี้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งตีแรงครับผม
ใช่ครับ
ต่อใบนี่ใบละสี่สิบเลยมั้งครับเนี่ย
ใช่
แรงมาก
ผมจำไม่ได้นะว่าเปิด เปิด ห้า หรือเปิด หก
โอเคเดี๋ยวผมเราไปดูกันเลยครับผมใบที่สองคิววาก็จะเป็น
ได้
move เป็น energy ไฟไปนะครับผม
ใช่ ทำไมถึง move เป็นจี้ไฟกันนะ
แล้ว แล้วอีกใบสำคัญมากๆแน่ๆครับ
ใช่ครับผม เพราะว่าใน
อ๋อ
deck นี้อะครับ Energy ค่อนข้างใส่น้อย เพราะว่า Energy เขาจะใส่อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ใบ
อืม
การที่ move Energy ไฟไปอะ ไปที่ Lost Zone อะครับ แปลว่าเปิดมาพร้อมกันอาจจะเป็น Lizardon พร้อม Energy ไฟหรือเปล่า
อืมอาจจะเป็นอาโคม่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ของสำคัญสำคัญนะครับผม
ใช่ครับผม
เอาไปดูกันต่อครับผม ฝั่งเดียก้าเป็นดิจิมอนไม่ใช่ดิจิมอนครับเป็นโปเกมอน
เป็นโปเกมอนครับผม
เป็นโปเกมอนธาตุเหล็กนะครับผมแต่
ครับผม
deck ใส่ไข่ด้วย
ใช่ครับ
โหแล้วเริ่มหลังเปิดมาเป็นไข่นี่คือเหมือน god เลยครับผมเพราะว่าจะได้บัตรเวเพื่อน วี ไอ พี กับเรเดียนเกโกกะแบบนี้เลยครับผมโห
ใช่ครับ ที่ ที่ อ่า ทางของพี่มอสอะครับ อาร์ ทูเอ็มใส่ใครอะครับ
ครับผม
เพราะว่าใครอะครับ เขาสามารถ search ได้ทั้งโปเกมอน
ครับผม
แล้วก็ search ได้ทั้งไอเทมครับผม
อ๋อ
ซึ่งไอเทมที่เขาอยากได้ก็คือ
วี ไอ พี
อ่า ใช่ด้วยครับ แล้วก็มีลูกอมประหลาดครับผมอา
ลูกอมอ่า
เนี่ยครับ เขาก็จะได้บอร์ดที่สวยงามครับผม
โอ้โหนี่คือดีมากเลยครับแล้วก็ด้วยความที่ว่า deck นี้ใช้ Energy เยอะเนาะครับผมก็จะน่าจะมี
ใช่ครับ
Energy มากมายเลยแหละให้ Radiant เกโกกะได้ทิ้งจั่วเนาะ
ใช่ครับ
ด้วยความสามารถของการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับผมทิ้ง Energy หนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบได้มาอีกสองจี้
<chuckles> ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ <chuckles>
มาจั่วเมื่อกี้ผมเห็นว่าเป็นจี้หนึ่งใบแหละแล้วก็เป็นน่าจะเป็นเอ่อเดียก้าวีสตาร์นะครับผม
ครับผม
น่าจะเป็นการใช้บอลสักอย่างหนึ่งครับผม ไม่น่าใช้ Quick Ball ครับ
น่าจะไม่ ไม่ ไม่มีอยู่แล้วครับคุณ <chuckles>
มันตกมันตกไทยไปแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้คือถ้าใครใช้ Quick Ball ออกมาปุ๊บแพ้เลยนะ
ใช่ โอ้โฮ
อันนี้เป็น Hyper Ball ครับผม
Hyper Ball ครับ ทิ้งพลังงานสองใบ
ทิ้งพลังงานสองใบ ทิ้งอย่างนี้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าเดียก้ามี
อะไรครับ
มีนี่ครับผมใบที่เอา energy มาแปะข้างหลังคล้ายๆ Dark Pact นะครับผม
ตกไทครับผม ตกไทแล้วครับ
อ้าวตกไทยไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ตกไทแล้วครับ
โอ้โหก็ยังมาถึงรอบชิงนะครับเนี่ยผมว่าใบนั้นเป็น
ใช่ครับ
key หลักมากเลยนะครับ ตกไทยไปแล้วครับ
ใช่
คนจะได้ดูกันเลยครับผมว่าเดียก้าเนี่ยครับผมถึงเอ่อเขาเรียกอะไรพาวแพด
เนี่ย Metal Saucer ครับผม
อ๋อไม่ทันซอฟเซอร์อ๋อพาวแพดนี่มันสมุดนะครับสมุดสติกเกอร์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เมทัลซัสเซอร์ไปแล้วยังเล่นได้อยู่ครับหูยังยิงจี้มาเป็นตุ้มปั๊มตุ้มปั๊มเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
โหดจัดเลย
เขาสามารถโจมตีครับ Energy
จากในหลุมอืมเอาคุณหนุ่ยเปิดเข้ามาจวดแล้วก็คัดสรรบุตรขวาก่อนเลย
แล้วก็ติดได้ครับผม
move เป็น
อา ทางหิมะครับผม
ทางหิมะสู่ยอดเขาครับผมอีกใบ
เพราะว่า
อีกใบเป็นเชือก
เพราะว่าอีกใบเป็นเชือกหลบหนี
เชือก น่าจะอยากสลับนู้นแต่ผมว่าของสลับมันก็เยอะมากนะครับหรืออยากตีตัวข้างหลังครับ
ใช่ อา
มีความเป็นไปได้นะที่อยากจะตีตัวข้างหลัง
เขาอยากได้จิบะคอยก่อน หรือว่าอยากได้เกโคกะก่อนหรือเปล่า?
เกกุกะไม่น่าได้หรือเปล่าครับเพราะว่าอุอุตีไม่ถึงนะ
ครับ
move เป็น
โอ้โฮ
รถเข็นสับเปลี่ยนครับผมมีคอสวิชเชอร์ครับผมใช้อาโคมา
อืม
มี God Card ของฝั่งลอสเลยนะครับผมเปิดห้าใบเลือกสองใบไปลอดโซนครับผมที่เหลือเอาขึ้นมือเลย
รอดโซนเลยใช่ไหมครับ?
ลอดโซนเลยครับผมนี่ออกมาเป็น move เป็นโปเกเกียร์ครับผมไม่หาแล้วมีแล้วใบเป็นอะไรครับเนี่ย
อีกใบเป็น
เป็น
เป็น
เป็นคิววายตัวครับผมโอ้นี่กะจะเล่นคิววาแค่สองตัว
เป็นคิวาวา โอ้
loop อย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
โอ้ แต่ว่าการ์ด เขาเก็บการ์ดสลับไว้อีกใบหนึ่ง อานี่ครับเป็นเชือกหลบหนี
ไปเชื่อครับผม ช็อตนี้คือถ้าเอาเป็นเรเดียนเกโกเกโกกะขึ้นมาก็จะไม่โดนอูตีตายครับ
ใช่ครับ แล้วก็หนีเพียงแค่ หนึ่ง ด้วยซ้ำโอ้
อืม
เป็น เพลย์ ที่
แต่ผมว่า
ดี
ดีเหรอผมว่ามันไม่ได้ advantage เท่าไหร่เพราะว่าถ้าไม่เอาถ้าไม่ได้เอาจิบะคอยตัวเด็กจิบะขึ้นไปอะครับผมก็จะน็อกไข่ไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาคิวว่าขึ้นไปครับผมแต่นี่กดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ กดไปแล้ว
เพราะว่านอนไปแล้ว
ใช่ครับ
เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเออเราใช้เทคไปแล้วนะอะไรอย่างนี้ครับช็อตนี้เป็นยังไงครับผม
อืม ฮะ
ก็เอ้าสุดท้ายก็เป็นเอ้า
อ้าว
เอ้าแล้วทำไมไม่ใช้แต่แรกครับเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจน่าจะเป็นการลองเชิงครับผม
ใช่ครับ แต่ถ้า ถ้าเขาใช้ Cross Spin ตั้งแต่แรกก็จะไม่เสีย
ไม่เสียเชือกไปนะครับผม
เชือกหลบหนีด้วยนะครับ
อาจจะวัดใจครับเผื่อคุณมอสเอาซิบักคอยมาให้เลย
ใช่
อะไรแบบนี้แต่แต่เป็นผมผมก็ไม่ให้นะ
ใช่ ๆ ผมก็ไม่ให้เหมือนกัน
ผมก็เอาให้เกโกกะเลยแหละครับผมตีไม่ผมไม่ตายอยู่นี่เดี๋ยวผมก็ตีไปด้วยผู้แกล้งพ่นไม่รู้วิชีครับผมร้อยสิบ
ใช่ครับ
damage ถ้ามี Lost Zone สี่ใบขึ้นไปด้วยความสามารถตัดเตรียมจับ Lost Zone ครับตีไม่สน Energy เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้จี้ออก turn มาก็เดเดเกโกกะดิจี้จวดสองแล้วก็วิวัฒนาการเผาเกียร์
โอ้ เดียก้าครับเดียก้าครับ
ไม่ใช่เผาเกียร์ครับเดียก้าเป็นเดียก้าวีลงเนโอแลนวีครับผมใช้ความสามารถลูมินัสชายครับผมสามารถ
อะฮะ
search support หนึ่งใบขึ้นมือได้ครับผม
โอ้โฮ นี่คุณจำได้ทุก เทก เลยเปล่าเนี่ย
โอ้โหผมตัดมาเป็นพันคลิปแล้วครับผมจำชื่อท่าได้เกือบหมดแล้วครับอะไรที่ผมบ่อยๆนี่คือขึ้นสมองไปแล้วครับเข้า cerebrum
<chuckles>
ตอนนี้เป็นอะไรล่ะครับผม
พี่บอสอาจจะอยากได้ใครหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับได้ใครสรุปครับ
เพราะ <laughs>
จะ search ใครครับผม
เสิร์ชใครครับผม
ผมว่าช่วงนี้ผมเห็นเหมือนเคยเห็นนะว่าช่วงนี้เขาเล่นเชกิกันเยอะ
อ๋อ
ที่เป็น support ทิ้งไอ้นี่ทิ้งอ้าวเป็นลูกอม
ฮะ ทำไมทำไมปลาหาลูกอมอะครับ
อ๋ออ๋อใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับข้ามขั้นตอนแล้วครับผม โอ้อันนี้ก็คือน่าจะคิดล่วงหน้าไปแล้วสาม step ครับผม
ใช่ครับ
อ่าเอาเป็นเซเลน่ามาก่อนครับเซเลน่าก็ไม่การันตีว่าจะได้ลูกอมนะครับ
<laughs>
<laughs> อาจจะมีอาการมุมผมนึกว่าเป็นใครนะเมื่อกี้
ได้ผมก็นึกว่าเป็นใครเหมือนกันครับ
อ่าแล้วช่วงนี้ครับผมผมเห็นเหมือน เออเขาเรียกนะ deck เดียก้าครับผมใส่เชกิอ่าเป็นการ์ดผู้ชายนะครับผมบอกว่าทิ้ง
ครับ ใช่ครับ
Energy สองใบ
ครับผม
Energy เหล็กใช่ไหม
ครับผม
อ่า search การ์ดสองใบขึ้นมือได้เลย
ใช่
อ่าแล้วก็เอามาเล่น search หาลูกอมอะไรกันพวกนี้กันแปะกันเต็มที่นะครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่านี้คุณมอสน่าจะไม่ใส่น่าจะเป็นใครไปเลยอยากชัวร์มากกว่าไม่อยากทิ้งของครับผม
ใช่ อ่าสี่ energy แล้วครับเดียก้า
ตีได้นะครับตีได้ที่มันตีได้ตั้งแต่จี้แรกแล้ว
ตีได้ครับ
แต่มันจะตีเบาเฉยๆอันนี้ก็ตีแรงมากครับผม
ใช่ครับ สี่สิบบวกสี่สิบคูณครับผม energy ที่ติดอยู่บนตัวมันครับผม
ก็จะเป็น
อันนี้จะตีสองร้อยครับผม
อ่าแรงมากครับผมแล้วก็ด้วยความสามารถของ Lost City นะครับผมอู้ก็จะลอยไป Lost Zone เลยครับผมไปช่วยคุณหนุ่ยให้เป็นเจ็ดลอสเรียบร้อยครับสามารถใช้ กระจกหกด้านได้แล้วครับผม
ตึงดึงดึง
ดึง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 ไม่ใช่ <laughs> ไม่แก้หน่อยเหรอ
<laughs>
Mirage Gate ครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั่นหมวกนิรภัยครับผม
ดวงนี้แล้วใครติด
ติดหิน
ติดติดนะครับ
ติดหินใช่ครับผมมันบอกว่าเสียบกับโปเกมอนตัวไหนไว้นะครับผมถ้าตัวนั้นโดนน็อกนะครับสามารถทำให้ตัวที่อยู่ใน
ครับผม ครับผม
battle area ของอีกฝ่ายครับผมเจ็บด้วย
สามสิบ damage
สามสิบ damage นะครับผมอ่าเอาไว้แบบทำให้ถึง
ว้าว
lethal นะครับผม
โอ้ล้อที่ได้สามสิบ
อ่า
damage ฟรีๆนี่สำหรับผมมันเก่งมากๆเลยนะ
เก่งๆครับผมเพราะว่าเราสามารถเอาเอ่อชื่ออะไรนะคิวบาไม่ใช่คิวบาครับผม
ยามิรามิ
ยามิรามิอ่าใช่มาเติมต่อให้เต็มได้
ครับผม โอ้
บางทีมัน damage มันขาดไงขาดสิบขาดยี่สิบอ่าตัวนี้มาช่วยได้อยู่นะครับผม
ครับผม โอ้ได้ตั้งเพิ่มสามสิบยามิรามิเหมือนได้วาง ร้อยห้าสิบเลยล่ะ
อ่าแรงมากแรงมาก โอเคครับก็ใช้เป็นคริสตัลมอดครับผม search เป็น Energy จิตขึ้นมาครับผมผมไม่ใช้ไม่อยากใช้คิวบาแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
search ลงเป็น
ยามิรามิครับ
มีครับเสียบ Energy มืดไปแล้วครับผมนี่ครับผม
ไอจิ้มจิตครับผม
อ่าจิตจิตใช่ อะไรอย่างเนี้ย พูดผิดพูดถูกว่าใช้อาโคไมแล้วครับผมผมเห็น อี วี พี ครับล็อตก่อนแน่นอน แบบไม่คิดที่เหลือนี่โหเป็นเชือกเป็นรถเข็นสับเปลี่ยน
โอ้เทคมันใส่ของสลับเยอะขนาดนี้เลยครับเนี่ย
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้สวิง หรือตะข่ายจับคืน
ตาไข่จับเกลือ ครับผม
ใช้ไม่ได้แล้วครับผมอ่าก็เลยต้องเน้นแบบลงคิววาหลายตัวหน่อยแล้วก็สลับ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 เอา
อ่า อ๋อ
ไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับ เล่นยากมากครับ เล่นมันยังเก่งเหมือนเดิมนะครับพวกนี้
อืม
อ๋อมีออโคม่าด้วยก็เลยติด ติดหนักครับผมมันจะเป็นอะไรดี
แต่เป็นผมน่าจะ move สลับนะ
มุกเป็นเนสบอลครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็ผมว่าก็
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้แล้ว อ่าตอนนี้ก็นับแล้วสิบใบแล้วมั้งครับเนี่ยเจ็ดเก้าสิบใบแล้ว
อืม
พอสิบใบแล้วก็เอาลูกเต๋าออกเลยครับเพราะว่ามันไม่ต้องต้องการอะไรแล้วครับผม
ครับผม
เพราะว่า deck นี้นะครับผมสูงสุดที่ require ไว้สำหรับกดท่าต่างๆให้ครบนะครับผม
ครับ
ก็คือต้องมี Lost สิบใบ อ่า
อ๋อ
พอมีสิบใบขึ้นไปปุ๊บก็คือไม่จำเป็นต้องนับแล้วครับ
โอ้ คุณหนุ่ยใช้ Lost Slipper ครับผม
เลือก Lost Lost City ไป
ครับผม
ไม่อยากให้ตัวเองเสียของตีหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยว ยามิรามิเราโดนตีแล้วมันจะโดน
อ๋อ
มูฟไป
ใช่
ใช้สเปนโปเกมอนครับผม เอาคิววายอีกตัวที่ยังไม่ใช้เทคขึ้นมากดคัดสรรขวาครับผมเปิดสองใบโอคิววายไปอีกใบหนึ่งครับผม นี่นี่โหเยอะมากนะลอส
ใช่ เหมือนคุณหนุ่ยต้องการหาโปเกมอนมาขึ้นมืออีก แต่ว่า
อืม แล้วก็เสียบจี้ลงมาได้ครับผมถอดจี้มีจี้แล้ว
อ๋อ งี้คุณหนุ่ยจะได้จิบะคอย
อืมครับผม
จะได้ตัวคอยอะครับของคุณมอสไปได้
อืม นี่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยใช้ชื่อ
แต่ว่า ใช้เชือก
ใช้เชือกสเปียร์อีกแล้วครับผม
ครับผม
ไม่อยากถอดจี้จากคิวอาตัวนี้หรือเปล่า
อ๋อ เล่นให้ประหยัดที่สุดหรือเปล่าครับ?
อืม ก็เป็นจิบะบอกจิบะคอยขึ้นไปครับผมไม่ใช่เป็นจิบะชื่อตัวเล็กมันชื่ออะไร
อา ชื่อคอยครับผม
ชื่อคอยใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็คอเพราะว่าน่าจะโดนยามิรามิวางเม็ดตายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เอาขึ้นมาเลยแล้วกัน
ใช่
เพื่อป้องกันว่าจะโดนท่าอะไรแปลกๆสมมติถ้าเอา เดียก้าวีขึ้นไปอาจจะโดนลิซาดอนมันมิลาดเกตตีได้นะอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้แต่คงไม่เป็นไปได้แล้วคงต้องเล่นท่านี้แหละ คุณหน่วยก็น่าจะต้องตี Lost Mine
ครับผม เอาจริง ๆ แล้ว คุณมอสยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายลับนะครับผม
Extra Turn นะ
ใช่ครับผม
เป็นท่าท่าไม่ตายสูงสุดของเดียก้าครับผม
ใช่ครับผม
ต้องต้องติดจี้ดิห้าใบนะ
ใช่ครับ
อ่าทำให้โจมตีปุ๊บแล้วก็สามารถเข้า turn เราได้อีกรอบหนึ่งครับผม
ฮะใช้แตรครับผม
ฮู้
คุณเอส โอ้โฮ
ใช้แต่เสียงสะท้อนครับผมเอาจิบะคอยหนึ่งใบขึ้นมาครับผมแล้วก็ทำหกสิบ damage ใส่ทั้งคู่
โอ้โฮ
ได้ double prize ข้าม prize กันไปแบบงงๆเลยครับผมช็อตนี้ก็คือฝั่งคุณมอสก็น่าจะช็อกๆนะครับอยู่ๆโดน
ช็อกครับผม
ไอ้นี่ไปแต่ว่าเราคืนได้ครับด้วย extra turn ของเราครับเราก็ตีสองไพ่ติดกันได้เลยเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ คุณมอสยังลงเป็นคอยอีกตัวขึ้นมาครับผม
เดี๋ยวนี้เก๊ว่า ยังฝืนอยู่ฝืนอยู่เฮ้ยผมว่าเก่งมากเพิ่งลงมานะแต่แล้วใช้ extra turn
ครับผม
เข้า turn มาอีกทีเราวิวัฒนาการได้เลยหรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่
โอ้เนี่ยเจ๋งนะ
โอ้โฮ คุณ ลึกลับซับซ้อน
อัจฉริยะครับผม
ครับผม
อันนี้คือ ไอ คิว สามร้อยแปดสิบครับผม
ใช่ครับผม ถ้าผมไม่ติดป่วยผมน่าจะคิดได้เหมือนกันครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> ตอนนี้ก็ซูซูจิครับผม อ่าใช้ได้ต่อเมื่ออีกฝ่ายมีไพ่สามใบลงไปครับผม
ครับผม
อันนี้ก็คือเก็บทั้งหมดเลยกลับเข้ากล่องจั่วใหม่ครับผมคนใช้จั่วหก
ครับ อ๋อ ครับผม
คนโดนใช้จั่วสองครับผม unfair มากครับเป็นการเอาไว้แบบ เรียกว่าพลิกเกมได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เอาไว้ทำให้ตัวเองสบายใจขึ้นดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
<chuckles>
เพราะบางทีคนจั่วมามันก็จั่วเทพได้เหมือนกันครับผม
ตอนนี้คุณ คุณหนุ่ยเหลือกี่ไพรซ์ครับเนี่ย
เหลือสามไพ่ครับผมเพราะเมื่อกี้เรา turn แรกที่เอาอูตีที่แบบตีคอยไปตัวหนึ่ง
กี่ไพรซ์ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเอาแต่เสียงท้อเรียกคอยขึ้นมาแล้วก็ใช้ลอสไมล์น็อกสองตัว
อ๋อ
สามไพ่ ตอนนี้ก็จะใช้ V Star เลยครับผมอ่า น็อกไปครับผม
ครับผม
แล้วก็เข้า turn อีกรอบหนึ่งครับผมโอ
อ๋ออย่างงี้ใช้ซูซูจิได้อีกทีหนึ่งอะสิครับ
้ ใช่ครับผมจะใส่สองใบเลยเหรอครับผม ไม่ต้องใช้แล้วมั้งคุณ จั่วสองครับโอ้โหจั่วได้คำสั่งบอสมาครับผม แล้วช็อตนี้คือใช้บอสเลือกเอายามิรามิขึ้นมาแล้วก็ตีเข้าไปอีกทีก็คือตัวตีคุณ
คุณหนุ่ย
คุณหนุ่ยหมดเลยนะไม่เหลือเลยนะ
โอ้โฮ แล้วยุคนี้ในยุคที่ไม่มีคันเบ็ดธรรมดาเนี่ยครับ การจะเก็บโปเกมอนขึ้นมาเล่นได้เนี่ย
ครับผม
จะต้องใช้การ์ดที่ชื่อว่าคุระระเท่านั้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับคุระระแล้วก็
มิโมซ่า
มิโมซ่าครับผมเก็บ
ใช่
ถูกแต่ว่านั้นคือต้องเก็บเข้า deck แล้วจั่วให้เจอนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณหนุ่ยมีมือเพียงแค่สองใบครับผม
ใช่
อาจจะซึ่งซึ่งปกติมันจะมีตะข่ายจับคืนมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นตอนนี้มันคือสุดท้ายถึงสลับได้ก็กดได้แค่สองทีอยู่ดีครับไม่มีเอ็กซ์ตร้าแน่นอนว่ายกขึ้นไม่ได้
ใช่ครับ
ว่าช็อตนี้ถ้าหากตียามิรามิไปอาจจะดีกว่าถ้าเลือกตีเป็น
อ๋อ
คิวว่าไปครับน่าจะคิดว่าให้เปิดได้น้อยสุดดีกว่าจะได้หาของเล่นไม่ได้
ครับผม อ๋อ เป็น เพลย์ ที่ดีเหมือนกันครับผม
ใช่ครับผม งั้นผมผมก็อยากตีตัวตีนะ
ใช่ ๆ ให้เขาเหนื่อยกว่า
ให้เขาหัดเหนื่อยกว่าเดิมครับผมเพราะช็อตนี้คือเขามีจี้ใบเดียวเขาก็เล่นได้แหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าหากตีตัวตีไปปุ๊บเขาต้องหา support
ครับ
เออต้องหาคุระระพูดอย่างนี้ดีกว่าต้องหาคุระระ
ใช่
แต่เมื่อกี้ใช้คัดสำหรับขวาแล้วคุณหนุ่ยทำท่าคุมหัวครับแต่ว่าเปิดดีมาก
โอ้โฮ
โอ้ย แล้วเออโคคือหือ
มัน
เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้คุณเขาเขาเปิดเป็นลิซดอนกับ Energy ไฟขึ้นมา
ใช่ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใส่ Energy ไฟประมาณสองใบหรือเปล่า
ใช่ครับคุณ
เพราะว่าถ้า move จี้ไฟตรงนี้ออกไปแล้วก็ใช้ลิซดอนไม่ได้แล้วหรือเปล่า
โอ้โฮ เศร้า
ก็เลยเลือกที่ว่าถ้างั้นผม move ดอนทิ้งเลยแล้วกันเก็บจี้ไว้เผื่อถอดหนีดีกว่า
ใช้ ครับคุณ โอ้โฮ ขนลุก
ผลทองครับผม นี่ครับผมง่ายเลยครับผม มือสองใบเมื่อกี้ก็คือมี น่าจะมีเป็นคริสตัลหมอกแล้วก็อุอุครับผมเนี่ยตีได้แหละ
ครับผม
ก็ถอยออกมาตีได้น่าจะได้น็อกมินยังไม่ละมีอีกตัวด้วยโอ้โห
โอ้โฮ
ช็อตนี้ก็น่าจะโดนคอยแล้วครับ
<chuckles>
คอยนี่เหยื่อเลยครับ
เหยื่ออารมณ์ครับผม
อันโอชา
ใช่ครับผม
ก็ได้อีกไพ่หนึ่งครับผมตอนนี้
โอ้แต่ว่าคุณหนุ่ยอะครับ วางคอยแค่ หกสิบ เมตร
อืม
ยังเหลืออีก หกสิบ damage ใส่ปลาได้ด้วย
ครับผมไปแล้วหกสิบเม็ดให้คอยไปก่อนแล้วครับผมกระโดดไปแล้วเหลืออีกหกเม็ดครับผม
เหลือ หก เมตรครับผม
ไปวางให้ที่ใครไปวางให้ที่ใครช็อตนี้ก็น่าอาจจะเป็น
วางปลา
น่าจะเป็นปลาน่าจะคุ้มกว่าครับ
วาง วาง Neoland ห้าสิบ damage แล้ว สิบ damage ใส่เอเกโคกะไหมครับ
ครับผมก็ลงถ้าลงลงปลาหมดปุ๊บแล้วก็โดนอู่ตีได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แบบนี้ก็จะยากแล้วครับผมสามารถถ้าหากคุณหนุ่ยมีบอสหรือมีของทำให้อีกฝ่ายเลื่อนขึ้นมาข้างหน้าแบบเจาะจงได้ก็สิ้นหวังเลยล่ะ
ใช่ครับ
จบเลย
คุณอาจจะเหลือคอสวิตอีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับ
ควรจะเหลืออีกชุดหนึ่งครับผมแต่ว่ามือตอนนี้ยากอยู่นะครับผม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นช็อตนี้ผมโอ้ยเลือกยากเลยครับผม
ใช่ครับ
เพราะถ้าหากน็อกคิดว่าวางหน้าไปเอ้ยน็อกยามิรามิด้านหน้าไป
ครับ
คิดว่าว่าจะขึ้นมาหาของครับ
ครับผม
แล้วถ้าหากได้บอสขึ้นมาก็แพ้เลยเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าแล้วถ้าหากเราคุณมอสเอาคิววาขึ้นมาตีครับผมก็จะเหลือยามิรามิที่พร้อมตีได้เหมือนเดิมซึ่งยากมากครับผมช็อตนี้คือ
ครับผม
safe สุดผมว่าน่าจะต้องตียามิรามิแหละครับผม
ใช่ครับ
ให้เขาไปลุ้นหาเองครับไม่งั้นไม่ยอมตีไม่ยอมตียามิรามิตัวนี้เขาเตรียมตีตัวปลาตายอยู่ดีครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือคุณหนุ่ยต้องการคิวาวาครับผม
ครับผม
เพื่อไปหา
เป็นบอสคำสั่งบอสหรือของสลับครับผม
ของเล่นอีกชุดหนึ่ง ครับผม
จั่วการ์ดขึ้นมาแล้วเป็นอะไรอยากรู้เหลือเกินเป็น
เป็นบัตรบัตรวี
วี พี ครับผม
ครับผมโอ้โห
โหเป็น ace card เป็น key หลักของ deck ครับที่ไม่ควรขึ้นมา
ตอนนี้เลยสุด
อันนี้คือเหมือนจั่วแบงค์เลยครับเหมือนไม่ได้จั่ว
ๆ ครับผม
ช็อตนี้ก็คือต้องคีวาวาหาก่อนแล้วครับสถานเดียวเลย
เป็นเพลงที่เล่นยากมากๆครับผม
ใช่ครับผมโดนเป็นบล็อกก็เป็นปกติอยู่ของลอสบ็อกครับผมว่าแพ้ของสลับมือแพ้ซูซูกินะถ้าหากปูบอร์ดมาไม่ได้ดีมากก็จะหาของลำบากครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับคีวาวาครับผม
นี่
คัสสันบุพาครับผม เปิดใบที่หนึ่ง
เปิดไปแล้ว เปิดไปที่สอง
ใบที่สองขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ขอดูด้วยได้ไหม
ดูได้ไหม
โอ้ยอย่าอย่ารู้กันอย่ารู้กันนะโอ้มาแล้วตัดสินใจหมูเป็น
ดูสิ บูมอะไรครับ
ล้อเป็นอะไรไปมาเป็นรถเข็นสับเปลี่ยนครับผม
รถเข็นนะผม จะได้อะไรขึ้นมาครับ
อยากรู้ครับผม
เป็น
โอ้ยังยังกักอยู่ผมมองไม่เห็น
ยังไม่เห็น
เฮ้ยผมเห็นแวบ
เป็น เป็น support ใช่ไหมครับ
ๆไม่ไม่ใช่หรือเปล่าหรือเป็นอะไรนะใช่แล้วครับจะใช่แล้วเป็นอาคูมาโอ้โหแต่ไม่ใช่บอสครับผมช็อตนี้ก็ก็ยังดีนะ
อาคูม่าโอ้โห อย่างดีครับผม
ยังยังดียังดียังดีอยู่ครับผมโอ้เปิดมามีมี
โอ้โห
Cross Switcher แล้วครับผมผมเห็น Cross Switch อยู่หนึ่งใบนะใช่ไหมผมเห็นไม่ผิดก็จะต้อง keep Cross Switch ไว้แล้วก็มีฮิซุยเลเวลบอลไม่ใช่ฮิซุยเลเวลบอลเฮฟวี่บอล
เฮฟวี่บอท
อันนี้คือน่าจะไม่จำเป็นแล้วหรือเปล่า
ครับผม
จี้นับจี้แล้วครับหมดยังนะจี้
นี่คุณหนุ่ยกำลังนับ ว่าจะ หาคุระระหรือเปล่าคุณ
อืม
ว่าเธอหน้าฝ่ายตรงข้ามก็ยังไม่สามารถปิดคุณหนุ่ยได้
อืมต้องต้องตีอีกสองทีครับผมสำหรับ คุณมอสนะครับผมแต่ว่าสองฝั่งคุณหนุ่ยคือตีปลาตายได้ตีเนโอเลนวีตายได้ก็
ใช่
จบเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือคงตั้งเป้าที่จะน็อกเนโอเลนวีให้ได้ครับ
อา
ดูเป็นมิลาดเกตกับ อะไรนะเมื่อกี้
ฮิซุย Heavy Ball
โอเคฮิโตฮิวิบอลไม่จำเป็นที่สุดแล้ว
ครับผม แต่ Heavyweight จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
โอ้ช่างนั่นช่างเลยครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม
<laughs> ท้าหิมะสู่ยอดเขาครับผม
อ่านี่ก็คือ ผนึกความสามารถของเรเดนเกโกกะของมอสครับผม ให้ทิ้งจั่วไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณมอสบอกว่าผมไม่จั่วแล้วผมจะตีอย่างเดียวตอนนี้
ผมอัดใจแล้ว
อยู่ที่ว่าตีใครครับผม แล้วผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับผม
คุณมอสเนี่ยมีบอสอยู่บนมือมาสักพักแล้วที่จริงอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคุณมอสก็คืออูอุครับผม
ครับผม
เพราะว่าสามารถบอสมาแล้วก็ใช้อูอุโจมตีใส่ เนลแลนวีตายได้เลยอ่าถ้าหาก
อ๋อ
turn หน้า คุณมอสใช้บอสเอาอูขึ้นมาน็อกได้ ก็จะไม่มีอะไรมา one hit kill เนลแลนได้แล้ว
ใช่ครับ
อ่ามันเป็นรูจุ
เฮ้ย โอ้โฮ
วางสิบ damage สองใบครับผมอันนี้เป็นของใหม่ครับผม แต่ก็ condition เดิมครับผม
ครับผม
สุดท้ายแล้ว ก็ต้องมีอุอุครับผม
ครับผม
มาตีเนโอแลนวีอยู่ดีครับผม
ครับ
เพราะงั้นน่ะตอนนี้ที่ยากที่สุดก็คือนี่แหละครับผมตู้อ้าวขึ้นไปให้เขาตีเลยเหรอ หรือว่ามี
อ๋อ คุณหนุ่ยอยากเอายามิรามิวางหรือเปล่า?
มี แต่ว่าวางวางสิบสองเม็ดอ่าใช้ เนโอแลนวีตายได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ช็อตนี้ก็ยากอยู่ ยากอยู่ครับ
เพราะคุณหนุ่ยต้องรักษาคิวาตัวนี้ไว้
อ่า
ถ้าช็อตนี้ต้องตีคิวะวาไหมครับ?
อืมถ้ามองจาก Energy นะครับถ้าเช็คแล้ว Energy ออกมาก็ค่อนข้างเยอะนะ Energy จิต
ใช่
เป็นผมผม อาจจะเลือกตีเป็นอุอุไปเลย เพราะว่าจี้มันมันน้อยแล้วอะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามีของที่ทำให้ Energy กลับมาใช้งานได้อยู่ก็พอสมควรนะสำหรับเด็กนี้แต่บอสอาจจะใส่แค่ใบเดียวไง
ใช่ ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็ยากอยู่เหมือนกัน
คือถ้าเรา ถ้า ส ถ้า ถ้าเราตีอู้ เราจะมั่นใจเลยนะว่าเราจะไม่โดนบอส
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าหากเราบอสเลือกเอาคิวขึ้นมาตีก็จะหมดเลยครับ
ใช่ครับ
หาของไม่ได้แล้ว
เขาจะต้องจั่วเข้าเทิร์นให้ได้
ใช้ได้อย่างเดียวแล้วก็นี่ครับผมเลือกเป็น play ที่ safe ที่สุด
ครับผม
ก็ให้จั่วเอาถ้าจั่วเทพก็ยอมเหมือนกันนะ
ได้นะครับ
อย่าหาของครับผม ช็อตนี้คือต้องจั่วได้อะไรครับผมต้องจั่วได้บอสหรือได้ energy ครับจะชนะ
ครับผมหรือจั่วด้วยคุระระ
อ่าใช่ครับผม
ใช่ครับ อยู่ที่จังหวะนี้แล้วครับ
เอาผมช็อตนี้เลือกที่จะเป็น
เป็น
ต้องเป็นยามิรามิผมว่านะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเอายามิเรามีขึ้นไปแล้วจั่วได้บอสขึ้นมา
ใช่ครับโอ้
ผมว่ามีของสลับแหละบนมือ
คุณหนุ่ยยกพนมมือครับ
ไปแล้วอ้าวดูก่อนนะ
อ่า
ขอดูหน่อยจั่วเป็น energy จี้ไฟอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะ
ดูก่อน โอ้ ไม่ได้คุณ
ต้องจี้จิตเท่านั้นนะครับ
ที่จิต หรือจั่วคุระระ
อ่า จี้จิตอยู่ในหลุมสามใบ
หรือจั่วอาโคมา
อาโคม่า energy ที่ใส่จี้ประมาณห้าใบหรือเปล่าห้าหรือหกใบผมเห็นจี้จิตไปสามใบแล้วนะ
หา energy ได้อีก เขาเดินจั่ว
จั่วมา จั่วเป็น
จะเป็น
จั่วเป็นจั่วเป็น
จะเป็น
จั่วเป็นโอ้โหคิมานะโอ
คิบานะครับผมโอ้โห้
อะไรวะเนี่ย
นี่มันนี่มันเกินไปครับ
โอ้โห สุดยอดครับคือเมื่อกี้อยากได้อะไรได้หมดเลยนะครับช็อตนี้คือจะเป็นคิมานะแล้วก็หยิบบอสหยิบอะไรหยิบคุระระได้หมดเล่นต่อได้โอ้โหสุดยอดจั่วการ์ดโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โห
โอ้โหช็อตนี้สุดยอดครับผม
ใช่ครับเป็นการเล่นที่ครบรสครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ใช่ครับทั้งสองฝ่ายครับผมเพราะว่าทางคุณบอสก็ตัดสินใจถูกแล้วที่จะใช้คำสั่งบอส
ใช่ครับให้เขาลุ้นจั่วอย่างเดียว
เพื่อฆ่า ใช่ครับผม
ไม่ให้เขาเปิดหาของได้เพิ่มนะ
โอ้
จั่วเทพมากเลยอะ
สนุกมากครับ
มันมาก
มันมันครับผม
โอ้มีเปเปอร์อยู่บนมืออยู่แล้วนี่ครับ หรือเปล่าเมื่อกี้อ๋อมือไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
เอาไม่เป็นไรครับผมก็เอาเป็นว่าเราโหมันรอบนี้คือมันมากเลยนะโอ้มีคุระระด้วยอีกใบอืมแต่ก็อย่างที่เราบอกครับผม
มันมันจริงใช่ครับ
deck เหลือ
อ๋อไม่มี energy แล้วครับ
ไม่เหลือจี้แล้วก็ต้องต้องเป็นคิบานะต้องเป็นคุระระ
หรือคุระระ
อ๋อแล้วก็ต้องเป็นอะไรก็ได้ที่สลับตัวเอานี่แหละขึ้นมาได้เท่านั้นอ่า
ใช่ครับผม
ก็จบไปแล้วครับสำหรับยิมของเราวันนี้นะครับผมมันมาก
ครับผม มันมาก
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับผม
สำหรับ คลิปต่อไปครับผม
ครับผม
อ่าวันนี้ก็คือทุกวันจันทร์จะมียิม
ใช่ครับ
battle มาอย่างเงี้ยแหละครับผมนัดชิงอ่าจะมีเกมมันๆเดือดๆอย่างนี้มาให้ดูทุกๆวันจันทร์ครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าไม่ติดมีอะไรนะครับผมอ่าก็จะโผล่มาให้ดูกันครับผม
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ครับผมเท่านี้แล้วครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีของเรา
ครับผม
กดกระดิ่งด้วยจริงๆ
ได้เลย
อ่าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เกตอาร์มไปนะครับสวัสดีครับ
ฟิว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  อะไรอ่ะ